สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นะคะ เก็บบักฮุ่งแป้นตำพี่น้องมะละกอมะละกอบักฮุ่งบักฮุ่งพี่น้องเบิ้งสองต้นพูนาต้นนั่นดกดกพี่น้อง ดกดกนี่นะพี่น้องเก็บเอาบักฮุ่งไปตำส้มพี่น้อง เห็นเนาะ ป๊าดหน่วยไหม เอาหน่วยนี่ มันนั่นสิแก่เนาะ ขอบักฮุ่งหน่วยหนึ่ง
เอาไปเลย
เอาหน่วยหนึ่งน้องงวดที่แล้วหน่วยหนึ่งกินนั่น6 วัน ว้าดพี่น้อง เนื้อมันหลายเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เนื้อหลายหลายบักฮุงพันธุ์นี่พี่น้อง มามา นี่พี่น้องบักฮุงออสซี่ใหญ่โพดโพนะคะ ดกขนาดนะ
ไทยค่ะมันเป็นบักฮุงฮอตซี่
เออ บักฮุงไทยเป็นว่า เมียฝรั่งคนไทยนะคะ บักฮุงดกหลายพี่น้อง ดกแฮงพี่น้อง ต้นนี้หลายปีแล้วนะเนี่ย ต้นนี้อะมีหลายปีแล้วพี่น้อง ป๊าด งามงามงามอย่างงามอย่างงามตามมาด้วยพี่น้องมาเบิงมาเบิง นี่ต้นบักฮุงต้นบักฮุง พุ่นหน้าใบตอง เจ๊จะเอาไปเฮ็ดหยังนี่
ทำขนม
นมหยัง
เออตะโก้
อ๋อเป็นสิไปเฮ็ดตะโก้พี่น้อง ใบตองใบตอง ตัด ใบตองเบิงเบิงนี่ต้นกล้วย กล้วยงามๆนี่พี่น้องเป็นตัด นี่ใบตองเป็นสิไปเฮ็ดขนม ตะโก้นะคะ ตะโก้